สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปการพยากรณ์นะคะ ดวงชะตาของผู้ที่เกิด ราศีสิงห์นะคะ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาคม ไปจนถึงวันที่ 15 กันยายนนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะสำหรับการติดตามนะคะในทุกคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้โอด้วยนะคะ ก็ ช่วงนี้นะคะหลาย ๆ ท่านก็อาจจะต้องกักตัวอยู่กับบ้านนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ผ่านอุปสรรคนะคะ วิกฤตโควิดไปด้วยกันนะคะ ยังไงก็สู้ ๆ ไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งท้อถอยนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ตอนนี้เราจับไพ่ได้แล้วทั้งหมด 5 ใบนะคะ ขอทราบนะคะเหตุการณ์อนาคตที่จะเกิดกับชาวราศีสิงห์นะคะ ในเดือนเมษายนนี้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้โอด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าโอมีเวลาว่างในช่วงนี้ก็พยายามจะทำให้ครบทั้ง 12 ราศีนะคะ ตอนนี้โอจับไพ่ได้แล้วทั้งหมด 7 ใบนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ใบที่ 8 ใบที่ 9 และใบสรุปค่ะราศีสิงห์ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะค่อยมาไล่ดูไปนะคะทีละใบ นะคะ อันนี้จะเป็นการทายดวงแบบ general ทั่วไปก่อนนะคะ จะไม่ได้ ระบุนะคะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะ อยากที่จะเช็คดวงส่วนตัวก็สามารถ แอด ID Line ได้ที่ sim4289 นะคะ โอเค ใบแรกของคุณมาเลย The World โหโชคดีมากเลยนะคะ ใบหลักได้ The World นี่ถือว่าแบบ โอเคเลยแหละ รอดละนะคะ The World มาแล้วนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ใบที่2นะคะ คุณได้ 5 เหรียญนะคะ ใบที่3ค่ะ คุณได้4ถ้วยค่ะ ใบที่4จ้ะ8เหรียญค่ะ นะคะ ใบที่5นะคะ ใบที่5 King of Swords ค่ะ King of Swords นะคะ ใบที่6 10ถ้วยค่ะ 10ถ้วยนะคะ ใบที่7ค่ะ The Wheel of Fortune นะคะ ใบที่7ใบที่8ค่ะ 5เหรียญค่ะ ใบที่ 9 8ไม้เท้าค่ะ และใบที่ 10 ใบสุโอ 10 ดาบเลยทีเดียว นะคะ ก็ อันนี้จะเป็นการทายดวงสถานการณ์ทั่วไปนะคะที่จะเกิดขึ้นนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ นะคะใบแรกตัวคุณได้ The World จะสังเกตได้ว่าในไพ่ชุดของคุณเนี่ยจะมีไพ่หลักคือ The World Wheel of Fortune นะคะขึ้นมา2ใบนี้ขึ้นมาคู่กันแสดงว่า ในพื้นดวงของคุณกำลังมีการเปลี่ยนแปลงนะคะกำลังมีการเปลี่ยนแปลง นะคะ แบบชุดใหญ่เลยทีเดียวนะเพราะดูแต่ละเลขเนี่ย แต่ละจำนวนที่ได้คือแบบ สูงๆทั้งนั้นเลยนะคะทางด้านการเงินคุณได้8เหรียญ5เหรียญ5เหรียญ6เหรียญ5 6 8เหรียญนะคะแล้วก็ถ้วยได้10ถ้วย4ถ้วย10ถ้วยนะคะดาบก็มา ไม้เท้าก็มานะคะ The World เนี่ยแทนตัวคุณตอนนี้เหมือนแบบบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ที่แบบเหมือนเดิน เขาเรียกว่าอะไรนะ มันเหมือนแบบ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้แบบ เหมือนตอนนี้เอาจริงๆชีวิตของคุณน่ะ The World เนี่ยคือค่อนข้างที่จะมีอะไรครบ แบบหลายอย่างละเหมือนชีวิตจริงๆแล้วคือค่อนข้างที่จะครบสมบูรณ์ นะคะในพื้นดวงเนี่ยคือถ้าหลักๆแล้วได้ The World หมายถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะแล้วก็แต่ว่าทีนี้เนี่ยในเรื่องของการเงิน นะคะมันมีไพ่ที่เป็น5เหรียญ นะคะในเรื่องการเงินที่ ตำแหน่งค่อนข้างแบบมาอยู่ขนาบข้างตัวแล้วมี Wheel of Fortune ขึ้นด้วยหมายถึงว่า ก่อนหน้านี้อะไรที่เคยแบบมีแบบเหมือนว่าตัวเองเนี่ยมีครบสมบูรณ์มีทุกอย่าง นะคะในช่วงสถานการณ์นี้ ตอนนี้นะเดือนเมษายนนี้อาจจะต้องเจอกับวิกฤตทางการเงินเหมือนกัน5เหรียญเป็นไพ่ที่การเงินที่ค่อนข้างลำบากเหมือนกัน ค่อนข้างแย่เหมือนกันนะคะแต่อยากให้สู้ไปก่อนนะ เพราะว่า มีบางท่าน จะได้รับการสนับสนุนอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่ได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ นะคะ แล้วก็งานที่ทำอยู่จริงๆแล้วมันเป็นงานที่แบบ8เหรียญเนี่ยคือมันค่อนข้างมั่นคงมันค่อนข้างไปต่อได้ตลอดนะ งานที่คุณทำเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไปต่อได้เรื่อยๆมันหาเงินขึ้นมาได้เรื่อยๆแต่ แค่ว่าสถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยมันเหมือนแบบมันมีติดขัดในเรื่องการเงินนะคะบางท่านอาจจะต้องไปทำเรื่องกู้ นะคะกู้ แล้วก็เหมือนแบบถ้าขอกู้ก็คือได้ สำเร็จนะคะถ้ากู้ก็คือกู้ผ่านนั่นแหละจะมีคนช่วยสนับสนุนอุปถัมภ์นะคะแล้วก็ King of Swords อยู่ใต้ตัว นะคะคุณเป็นคนที่ผ่านมาเนี่ยคุณเป็นคนคือแบบ ตัดสินใจทำอะไรได้เด็ดขาดมีความเป็นภาวะเป็นผู้นำสูง นะคะชาวราศีสิงห์เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวนะคะตัดสินใจแบบแน่วแน่มากเวลาทำอะไร นะคะ เหมือนแบบทุกอย่างอะได้มาด้วยตัวเองได้มาด้วยการฟันฝ่านะคะอุปสรรคต่างๆมาด้วยตัวเองทั้งนั้นหยาดเหงื่อน้ำพักน้ำแรงของตัวเองล้วนๆเลยทีเดียวนะ แล้วก็ สี่ถ้วย สี่ถ้วยสำหรับบางท่านถ้า ยังไม่มีครอบครัวนะคะ จะมีคนเข้ามาหยิบยื่นความรักให้นะคะหรือมีคนมามอบโอกาสให้ นะคะแต่คุณก็รู้สึกว่า ยังไม่ถูกใจ คนที่เข้ามานั้นนะยังไม่ถูกใจยังไม่ตรงสเปคนะคะ ชายหนุ่มผู้นี้คือนั่งอยู่ใต้ต้นเนี่ยนั่งอยู่ใต้ต้นไม้มีคนมาหยิบยื่นความรักหรือมีคนมาหยิบยื่นโอกาสให้แต่คุณก็รู้สึกว่า ฉันยังไม่ อยากได้หรือไม่ก็แบบเป็นอะไรที่ยังไม่พอใจยังไม่ถูกใจว่าง่ายๆนะคะสำหรับใครที่โสดอยู่นะคะก็คืออาจจะมีคนเข้ามาหยิบยื่นความรักแต่ว่ามันยังไม่โดนมันยังไม่ใช่ นะคะ ในอนาคตนะคะ ช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่เหมือนกับแบบ เนี่ยมีโอกาสถ้าท่านใดที่มีครอบครัวแล้วก็จะได้แบบเหมือนกับว่าเป็นช่วงเวลาที่ต้องอยู่กับครอบครัวแบบเต็มที่เลยอะ ในเรื่องของความอบอุ่นครอบครัวนี้คือเต็มเปี่ยม นะคะเต็มเปี่ยมคือแบบมีความเขาเรียกอะไรอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาในช่วงนี้นะคะ แต่ว่าในเรื่องการเงินนั้นโอ้รู้สึกว่า ช่วงนี้มันเหมือนคุณทำอะไรไปไม่ได้มากกว่านี้เพราะว่า ตอนนี้เหมือนขยับตัวอะไรก็มีแต่เจ็บตัวนะ คุณเลือกที่จะอยู่นิ่งๆแล้วนอนแบบ นอนนิ่งๆเฉยๆไปดีกว่าแบบไม่อยากทำอะไรไม่อยากขยับตัวหรือไม่อยากลงทุนอะไรไปมากกว่านี้ นะคะมันเหมือนแบบ มันอยู่ในสถานการณ์ที่บีบบังคับนะคะให้คุณต้อง เหมือนกับแบบ เขาเรียกอะไรอะบางทีมันก็ท้อนะ แล้วก็รู้สึกแบบย่ำแย่รู้สึกว่าอุ๊ยทำไมช่วงนี้มันคือสถานการณ์เห็นมันไม่เคยแย่ขนาดนี้มาก่อน10 ดาบนี่คือมันเหมือนอุปสรรคมาทิ่มแทงมาทุกอย่าง ภาระ หนี้สินค่าใช้จ่ายมันล้อมตัวมันหมดมันทิ่มแทงตัวคุณจนคุณรู้สึกว่า คุณเหนื่อย กับมันมากนะคะแต่โออยากแนะนำให้คุณดูแลสุขภาพด้วยเพราะไพ่อันนี้ขึ้นน่ะก็เป็นห่วงสุขภาพอยู่เหมือนกันเนาะชาวราศีสิงห์นะคะ ให้ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ จริงๆอ่ะ มันมีไพ่แบบ ไม่ใช่ ว่างานจะไม่มีเข้ามานะ งานน่ะมีเข้ามาเยอะ งานมีเข้ามาเยอะแต่ มันเหมือนแบบ มันเหมือนอาจจะผิดจังหวะเวลาหรือเปล่า นะ งานเข้ามาเยอะแต่ รายจ่ายก็เยอะเหมือนกัน นะคะ มีงานมีเงินเข้ามา แต่รายจ่ายก็เยอะเหมือนกันมันอยู่ในระดับที่มาก มากกับมากเลยอะ่ะคืองานเยอะ นะคะเงินเข้ามามีเงินเข้ามาเยอะแต่ก็มีภาระค่าใช้จ่ายเยอะเหมือนกัน มันเป็นอะไรที่สุดเหมือนกันนะคะช่วงนี้สำหรับคุณอะนะคะแต่ไม่ต้องห่วงก็คือแบบโดนด้วยกันหมดนะคะในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ อาจจะเป็นอะไรที่แบบ ค่อนข้างที่จะลำบากในเรื่องการบริหารการจัดการด้านการเงิน อาจจะต้องไปกู้เงิน อาจจะต้องไปขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ นะคะหรือสถาบันทางการเงิน นะคะที่แบบจะหยิบยื่นให้คุณได้เหมือนเป็นช่วงที่คุณจะต้องแบบทำให้มันผ่านช่วงนี้ไปก่อนนะคะแต่จริงๆแล้วถ้าผ่านในช่วงนี้ไปได้นะ โอบอกเลยว่าเนี่ยมันขึ้น10ถ้วย10ถ้วยมันก็คือความสำเร็จ ความสำเร็จนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของครอบครัว สุขสมหวังถ้าผ่านช่วงเดือนนี้ไปได้ หลังเดือนนี้มันก็จะดีขึ้นแบบ เต็มแม็กเหมือนกัน นะคะแต่เพียงแต่ว่าช่วงนี้มันก็มาเต็มเหมือนกันในช่วงที่เป็นอะไรที่เป็นแง่ที่ทำให้คุณเหนื่อยแล้วท้อใจแล้วแบบสุขภาพเอ่ยการเงินเอ่ยอะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จะหนักแต่ถ้าผ่านช่วงนี้ไปได้แล้วเนี่ยมันเนี่ย The World อ่ะเขาบอกว่า มันเหมือนเป็นอะไรที่เป็นไซเคิลของชีวิตอ่ะ ขึ้นสุดลงสุดพอลงสุดเสร็จแล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นไปอีกนะคะคุณไม่ต้องห่วงนะคะเพราะ Wheel of Fortune เนี่ยเขาขึ้นมาต่อด้วยไพ่ที่ขนาบข้างกับ Wheel of Fortune มันคือ6เหรียญ6เหรียญเนี่ยมันคือเหมือนกับว่ามันจะมีเกณฑ์คือต่อให้ว่าคุณลำบาก นะคะในเรื่องการเงิน เท่าไหร่ก็จะมีคนที่เข้ามาหยิบยื่นช่วยเหลือหรือทำให้ผ่านสถานการณ์ตรงนี้ไปได้นะคะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีสิงห์ด้วยนะคะและขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะคะยังไงถ้าถูกใจนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้โอนะคะอย่าลืมกดลูกกระดิ่งให้ด้วยนะคะแล้วก็กลับมาเจอกันนะคะในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ สู้ๆนะคะ